สวัสดีท่านผู้ชม เรามาเจอคุณยายขายหอยฝากธนาคาร กำลังมุ่งหน้ามาหาเห็ด โอ้หลุดเลยบ่ มันหนักบ่ มันหนักเห็ด มันกำลังจะหนักเห็ด ตะกร้าหลุดนะพี่น้องเอ้ย นี่นะท่าน ก็มาหาเห็ดนะฮะ เขาหาเห็ดขายได้มื้อละ 400-500 เจ้าของพื้นที่ใกล้ๆ นี่เป็นจังได๋ ได้อยู่บ่ ได้มื้อละพัน <laughs> โอ้ ดำนาใกล้แล้วบ่ เสร็จแล้วบ่เมื่อวานนี่ <coughs> นี่นะ เมื่อวานผมมาถ่ายตรงนี้นะท่าน เพิ่นดำเสร็จแล้วนี่ โอ้ เร็วดี จักคนเมื่อวานนี่ 10 เลยบ่ โอ้ พนักงานดำนา 10 อันนี้โซลาร์เซลล์หรือว่าอันน้ำมันนี่ โอ้ คือบ่ลงทุนเอาโซลาร์เซลล์มาโลด เอามาอีก เปลืองน้ำมันแบบนี้นะ ว่าสิดูดน้ำใส่นาได้บัดนี้พี่น้องเอ้ย นี่ นาแห้งแล้งเหลือเกิน ต้องได้ดูดน้ำ เอ้ย มีเพื่อนหาแล้วค่อยกลับเด้อ เออ ดีมากเลย ไปด้วยกันเด้อพวกเจ้า เออ ก็เมื่อแล้วเนาะ เวียกงานเยอะ ป่าอยู่แถวบ้านตัวเอง กลัว ไม่กล้ามาหา โอ้ มีเพื่อนไปแล้วก็ดีหน่อย ค่อยจะได้ไม่ต้องลำบากมาเฝ้า <laughs> อันนี้นะ เพิ่นจะดูดน้ำนะพี่น้อง โอ้ ใส่แปลงนี่บ่ ดำบ่วันนี้นะ ดำแต่ว่ายังไม่ได้คาดเลย หญ้าเพียบเลย เตรียมด้าน ฝนตกมันไม่มีน้ำเลยเนาะแถวนี้นี่ ดูแห้งแล้งเหลือเกินนะทุกท่าน จะดำนาทีต้อง ดูดน้ำมาใส่นะพี่น้องเอ้ย คือบ่ปล่อยให้งัวให้ควายไว้มองเลี้ยงงัวเลี้ยงควายซะมึงนี่นะ บ่มีน้ำ เอา ซื้อแล้วเนาะ ตัวนั้นแหละสำคัญนะ <laughs> นี่เพิ่นจะดำนาแปลงนี้นะทุกท่าน ยาวไปโน่น นะ คนบ้าเห็ดมีเพื่อนหาเห็ดแล้วผมกลับ พอดีว่ายังปวดหลังปวดเอวอยู่นะทุกท่านไม่ค่อยอยากจะหาเห็ดอะไรเท่าไหร่ กลับไปนั่ง ชิวๆอยู่บ้านดีกว่า มาเดินทางกลับ นี่ป่าแถวบ้านนะพี่น้องเอ้ย เฮ้อ สตาร์ทรถว่าสัน รถเป็นอย่างละเนาะบัดนี้ รถเป็นอะไร เอ้ยมาหยุดหยุด สตาร์ทรถคันนี้ป่ะ พอ ครับ โอ้
ตาโตให้ไหน สวัสดีครับนายก่อนตัดรถให้อ้ายหน่อยบอกเลย
เป็นอะไร
ก็ให้มันเปื้อนกันไอ้ที่เจดอกนี่เกียม
โอ้เปิดกุญแจไว้ก็แบตหมด เออ เอาแบตหมดก็สตาร์ทมือสตาร์ทตีนเอา เออ บอ โอ้แรงไม่ถึงงั้นเอากุญแจมา
ไม่ได้เด็กมันจะต้องแรง ต้องแรงถึงอ้นถึง
เดี๋ยวลองดูนะท่าน
ดูนั่นนะ
เออ
มาค่ะ
เด็กๆจะไปโรงเรียนได้หรือไม่ได้มาลุ้นกันพี่น้อง ถ้าไม่ได้ยู่เซล่าไปเนาะเด็กน้อยนี่
ไปเลยไปรอเลย
ยู่เซล่าไปเอา
เรารถมาข้างนะแม่ตาอ่อน ฮะ แต่ที่
ลืมนะท่านเปิดกุญแจไว้เรียบร้อยเลย
เมื่อใด
ไปชาร์จแบตไปชาร์จแบตใหม่
ชาร์จตรงไหน
ฮะ
ชาร์จไหน
เป็นในบุญ
เบิร์นนะ
ดาเราเอา
เปิดแล้วบอกนะ
ตาเบ้นะ ด่าได้ มันจะมาเป็นแบบบนบนบน
ไม่ไหนไปสตาร์ทไหมไฟมันขึ้นไหม
มัน อันนี้แล้วบอกนะมันบิดแล้วบอกกุญแจนะ
บิดแล้วพี่ชูบิด
บอก โอ้แมนบนนอกนี่ ฮึไกลแล้วไกลแล้ว
เป็นวัน เออขึ้นแล้ว
ติดเครื่องไว้นี่ เออ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่านบ่ต้องดับติดเอาไว้ประมาณจาก30 นาทีเดี๋ยวมันก็ซัดเข้าเอง เออประมาณ30 นาทีเดี๋ยวมันก็เข้า
ไม่พี่ชูจะขับไปเลย
เออ ขับไปฮอดพุ่นแล้วก็ดับแล้วก็สตาร์ทได้เลยบัดนี้เพราะมันชาร์จเข้าแล้ว
โอเค thank you ขอบคุณค่ะ
จ้า
ขอบคุณอะไรก่อนขอบคุณบ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบาย โอ้นึกว่าโอ้โอ้โอ้
ทอดปลาหวาน
บ่บืนก็บ่ทันเฮิมไปก็จูยวงก็เมื่อยเกลาะ แล้วก็นะแล้วเปิดกับยายกระซาบอยู่เชื่อนะ เออ ไปทุกท่าน เด็กๆเกือบไม่ได้ไปโรงเรียน หมามันจะไล่เราหรือเปล่าไม่ไล่เนาะ โอเคทุกท่านฝากไว้เท่านี้สวัสดีครับ